สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเจอคลิปในเรื่องของ การที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของปุ่ม Switch between App นะครับขึ้นมากวนใจทำให้ท่านหลายๆคน มีปัญหาในเรื่องของการทำงานนะครับว่าเอ๊ะมันทำยังไง ทำไมถึงไม่ออกนะครับ บางเว็บบอกว่าให้เอาไปที่มุมบนด้านซ้าย อันนี้ก็ไม่ออกนะครับทำยังไงดีทำยังไงก็ไม่ได้นะครับวันนี้เราจะมีทิปสั้นๆ ที่จะทำให้หลาย ๆ ท่านได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านไปที่ มุมด้านขวาของเรานะครับ แล้วมันก็จะขึ้น เมนู Setting ขึ้นมานะครับ เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Setting ครับ จากนั้นให้ท่านเลื่อนมาที่ Change พี ซี Setting ครับคลิกลงไป ครับ ก่อนหน้าที่จะมาตรงนี้นะครับให้ ท่านมาเลือกที่ พี ซี and Device นะครับคลิกลงครับ พอเลือก พี ซี and Device เสร็จปุ๊บนะครับ ปุ่มของมันก็คือ Corner Edge นะครับ ก็อยู่ เมนูที่ สี่ ถัดจากด้านล่างนะครับอันนี้เป็นข้างล่างสุดนี่เป็น พี ซี Info นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาท่านเลื่อนเนี่ยท่านจะเลื่อนด้านขวานะครับ ถ้าเกิดว่าไปเลื่อนตรงนี้ปุ๊บมันติดตรงนี้ทำงานไม่ได้อีกนะครับ ท่านก็ต้องมาเลื่อนด้านซ้ายครับ ให้มันห่างๆครับอ้าวหนึ่งครับสอง สาม สี่อยู่เมนูที่ สี่ ครับคลิกลงไป ถัดจากนั้นก็ เมนูตัวแรกครับ Allow Switch between Recent App นะครับ ปิดเลยครับปุ๊บหายโอเคไหมฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือคลิปง่ายๆ สั้นๆ ที่จะทำให้ท่านได้แก้ปัญหาปุ่มที่ขึ้นมาโดยไม่พึงปรารถนานะครับ โอเคครับ ถ้า พอใจไงกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ